สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเพิ่มหน้าเพจให้เปิดขึ้นมาพร้อมกับ Google Chrome นะครับ สมมติว่าเวลาที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ส่วนมากแล้วเรามันก็จะขึ้นมาในหน้าขึ้นมาในหน้า search แบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะให้มันเปิดหน้าที่เราต้องการขึ้นมาเลยนะครับ คือหน้าเพจที่ เราต้องการจะใช้ประจำนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าให้ คลิกเปิด Google Chrome แล้วก็เข้าเพจนั้นได้เลยนะครับ อย่างเช่น เราจะจะเปิดขึ้นมาแล้วให้เข้า YouTube เลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ให้มาที่แถบขวามือ จุดสามจุดตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วมาที่คำว่าตั้งค่านะครับ คลิกกดเข้าไปในคำว่าตั้งค่า หลังจากนั้นก็มาที่ด้านซ้ายมือนะครับ บรรทัดที่มีคำว่า เมื่อเริ่มต้นใช้งานนะครับถ้าว่าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า Start up ประมาณนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เราอยากจะให้หน้าไหนเปิดขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะมาเพิ่มตรงตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงเพิ่มหน้าใหม่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ มันจะให้เราใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ไป เปิดเพจที่เราต้องการจะเข้านะครับ ตอนนี้สมมติว่าผมจะเข้า YouTube เวลาเปิดขึ้นมาให้เปิดหน้า YouTube ขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็มาคลิกที่ YouTube แล้วก็มาคัดลอกเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรง ที่มันให้เพิ่มหน้าใหม่ตรงนี้ แล้วก็คลิกวาง ยู อาร์ แอล เข้าไป แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มนะครับ ในตรงนี้เราก็จะได้หน้าที่มันเพิ่มไว้ก็คือหน้า Google Chrome หน้าที่เป็น Google ที่เป็นหน้า Search นะครับ แล้วก็ หน้าที่เป็น YouTube ลองปิด Google Chrome ลงไปดูก่อนนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นว่าเวลาเราดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะเปิดหน้า Search มาให้เรา นะครับ หน้าหนึ่ง แล้วก็มาที่หน้า YouTube อีกหน้าหนึ่งนะครับ สองหน้า ถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกใหม่อีกก็ได้นะครับ เพิ่มให้เป็นสามก็ได้ สมมติว่าผมจะเพิ่ม มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ เมื่อเริ่มต้นใช้งาน ถ้าผมจะเพิ่มเข้าไปอีกก็มาที่เพิ่มหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ ในที่นี้สมมุติว่าผมจะเพิ่มเพจ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ตกปลา ผมก็คัดลอกออกมานะครับ คัดลอก ยู อาร์ แอล มา เสร็จแล้วก็มาเพิ่มในเพิ่มหน้าใหม่ตรงนี้นะครับ วาง ยู อาร์ แอล เข้าไป แล้วก็คลิกเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นลองปิด Google Chrome ลงไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ครับมันก็จะ เวลาเราเปิดขึ้นมามันก็จะเปิดให้เราทั้งสามหน้าเลยทีเดียวนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคลิกเปิดอีกทีหลังมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้เร็วขึ้น แต่ถ้าสมมติว่ามันมีอยู่แล้วนะครับเราอยากจะลบทิ้งนะครับหรือว่ามีใครมาเพิ่มไว้เราอยากจะลบออกนะครับแล้วก็ไปที่ จุดสามจุดเหมือนเดิมนะครับขวามือด้านบน มาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่เมื่อเริ่มต้นใช้งานนะครับแล้วก็ เราจะลบเพจนี้ออกนะครับตลาดอุปกรณ์ตกปลา มาคลิกที่สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกคำว่านำออกนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คำว่า remove นะครับ อ่าตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ YouTube เราอยากจะเอาออกนะครับก็คลิกนะครับแล้วก็นำออกนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่อ่า Google นะครับ Google อ่าหน้า Search Engine นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดลงไป ลองเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเฉพาะหน้าอ่า Google ที่เป็น Search Engine เท่านั้นนะครับหน้าที่เราลบออกไปแล้วมันก็จะหายไปจากตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเพิ่มหน้าเพจนะครับที่ต้องการให้เปิดขึ้นมาพร้อมกับ Google Chrome นะครับก็สามารถเพิ่มได้นะครับแล้วก็สามารถลบได้ตามวิธีที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ